ฮะ ทำไมอ่ะ
น้ำแข็งไง
โอ้อาบน้ำฟรีไม่พอ นี่ไปตักน้ำแข็งกับฟรีอีก โอ้ นี่ครับ น้ำแข็งที่นี่ฟรีด้วยนะ เนี่ย เราก็เพิ่งรู้ด้วยซะด้วย ปั๊มบางจากอะไรนะ S
อะไร S S อะไรนะ
S S D D
S ในเรีย
S S อะไรวะ
S S S เรียอะไรสักอย่างเนี่ย
ชื่อเรียกยากเสียเหลือเกิน
บม 97ไม่ใช่เหรอ97เนาะ
พม97นี่ครับนี่ครับตอนนี้ก็น่าจะเพิ่งเริ่มนะครับ อันนี้ห้องอะไรเนี่ย ห้องว่าง
ข้าวก็เปิดแล้วบุฟเฟ่ด้วย
ไหนข้าวบุฟเฟ่ไหน โอ้นี่ที่นอน VIP นะนี่
นู่นไงบุฟเฟ่มีข้าวต้มมีอะไรด้วย59 บาทเอง
เป็นแบบไหนข้าวบุฟเฟ่ แต่ที่แน่ๆ โอ้ ไหนข้าวบุฟเฟ่อยู่ไหนวะ ไม่เห็นเลย
แดงคันนี้บังนั่นไงเห็นไหม 79 59นั่น
โอ้นี่ 79 บาทนี่
59มี79
โอ้นี่ตรงนี้ อะไรนี่ ครัวปั๊ม บุฟเฟ่79 บาทเรากินไม่ทันแล้ว กินไม่ทันแล้วเราต้องรีบไปกันนะครับ เราต้องรีบไปกันแดดก็ขึ้นแล้ว เศษเหล็ก เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะออกเดินทาง กระเป๋าอาบน้ำ รถไปหมดแล้ว แล้วก็ที่จอดรถ น้ำคงน้ำแข็งก็เอาของเขามาด้วยเอาเดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันกันก่อน ดูรถนี่จอด ปิดทางเข้าอยู่วันนี้ ตายตาย ทางเข้าทางออก ยังจะมาจอดปิดทางกันดีกี่บันนี้ เราก็จะไปเติมน้ำมันด้วยเอา ไปต้องไปได้ดิ ขนาดน้ำแข็งฟรี เทพอดีเลย
ร่วง
วางสนุกก็ต้องแก้ให้ได้เนี่ยเอาวางก็วางแต่เราจะไปเติมน้ำมันนี่แหละเราต้องวนยังไงวะ โอ้ยตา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 ย กลับหัวยังไงวะไปเติมมา ดู เมื่อกี้ก็เปิดเตรแล้วนะ แบบไม่รีบให้เราเลยอะไรเนี่ยฮะ โอ้ยตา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 ย ไอเราก็รีบด้วย งงมากเลย โอ้ แล้วก็ไม่รีบให้เราด้วย ปกติจะน่าจะมีพนักงานอยู่ฝั่งนี้เนาะ สายใหญ่ดี ดูที่ว่าเติมเต็มถังมันจะ ใช้เวลานานไหมแต่สายใหญ่มากสำหรับรถใหญ่นะ 10,000เต็มถัง ปกติผมจะเติมอีกปั๊มหนึ่งนะ ปกติผมจะเติมอีกปั๊มหนึ่งเพราะว่าปั๊มบางจากเหมือนกันแต่ว่าก่อนถึงปั๊มนี้ เพราะว่า ผมจะ ล้างรถด้วย ห่างกันไม่ไกลดอก ผมจะล้างรถด้วย ล้างรถเช็คกระจกคือบริการหมดเลยอะ ปั๊มบางจากเหมือนกันแต่ว่ามันก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่บางที่มันก็ไม่เหมือนกันนะครับบางปั๊มก็ จะมีบริการเช็ดกระจกล้างรถนะครับบางปั๊มก็ ไม่มีนะครับ แต่ก็มีอยู่นะ นี่ น้ำก็มีนะ แต่ไม่มีที่เช็ดกระจก แต่ผมก็อยากเช็ดอยู่นะ กระจกผมเริ่มมัวแล้ว แต่ปกติผมจะอีกปั๊มหนึ่ง แต่วันนี้เรามานอนที่นี่เลยก็เลยต้องเติมอยู่นี่ก็เลยไม่ได้ล้างน่าจะเป็นขากลับนะครับ ต้องไปจอดล้างอีกปั๊มบางจากหนึ่ง ก็บางที่แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะ บางที่ก็ไม่เหมือนกัน มาทุกเที่ยวก็ล้างทุกเที่ยวนั่นแหละ ล้างให้เลี่ยมไปก็เจอฝนตกโอ้โห หวานเจี๊ยบ ไป อยู่นี่ก็นะไปเอาน้ำแข็งเขาอีกแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะครับ การ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทั้งมีข้าว กาแฟอินทนิน แล้วก็ ของ ซื้ออยู่ตรงประมาณนั้น แล้วก็ที่เติมน้ำมันรถเล็กรถใหญ่ รถใหญ่ก็จะประมาณอยู่ฝั่งนี้ เติม จะเต็มแล้ว สแกนเราต้องไปสแกนอยู่นู่นสแกนอยู่นู่นไหม สแกนที่นี่ใช่ไหม 6,000 แล้วครับ 6,000 เราเติมเต็มถังเลยนะ 30.99 สตางค์นี่เห็นไหมราคากรุงเทพเลยครับอยู่นี่ ราคากรุงเทพ เติมดีเซล นะครับ High Diesel S นะครับ High Diesel S ก็ ตัวนี้ก็เป็น High Diesel S มันมี High Diesel S แล้วก็ พรีเมียมก็มีนะครับ แบบพรีเมียม แต่พรีเมียมราคาน่าจะอยู่ประมาณ40 กว่าบาท นั่นๆเห็นไหมตรงตู้6นี่ ไฮพรีเมียมดีเซล S ยูโร 5นี่ครับ มันก็จะมีสองอย่าง ก็มันมีแบบพรีเมียมก็มีนะครับ แบบดีเซลธรรมดาก็มีรถก็จอดเยอะนะครับ เมื่อคืนจอดเยอะมากเลย จอดเรียงเต็มเป็นวงกลมตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นก็เต็ม นะครับ ฝั่งนู้น ตอนนี้ก็คือที่ปั๊มยังไม่สะอาดก็เพราะอะไรก็เพราะว่าเขาทำถนนใหม่ เขาทำถนนใหม่อยู่ข้างหน้าเขาทำถนนใหม่อยู่ รถมาเข้ามาเหยียบดินถึงจะล้างไปก็เลอะเหมือนเดิมนะครับยังไม่สะอาดนะตอนนี้ โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับ ไปไปไปโอ้โห สายบรรทุกสายบรรทุก กระลอนแดงรู้เรื่องหวานเจี๊ยบ กระลอนแดงรู้เรื่องหวานเจี๊ยบ นี่ก็โอ้สติกเกอร์ผู้สนับสนุนเยอะแยะมากมายเมื่อวานก็ไปบ้านพี่สอนมาก็ดีปิดใหม่อีกเอาลูกน้องขโมยติด มีของช่างต้นของโกเสกของดาวนี่ของช่างโยพลังเพื่อนเจมหมวย สายลั่นกำปั้นทุบดินเบายุงโอ้ฝั่งนี้ นี่ดูข้างหน้า กลัวน้อยหน้าเขานะนี่นี่นี่เอานี่นี่ ไปไป ประมาณ 9,500 นะครับเต็มถัง อ้วกไปเลยใส่อ้วกไปเลย
น่าจะ90
90พอเอานี่แหละเลขสวยแล้วพอแล้ว ไปไป เต็มถังแล้วเราก็เดินทางกันต่อครับเจอกันสายใต้ครับ พูดเละพูดเละสายใต้เด้อเอา หวานเจี๊ยบ